สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนชาวราศีพิจิกกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้อาจารย์นีน่า ทาโร่นะคะ ก็จะมาทำนายดวงชะตาของคุณนะคะ แบบเป็นหัวข้อพิเศษนะคะ แบบรายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ จะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของอดีตชาติวิบากกรรมเก่านะคะ ว่าส่งผลอะไรที่ทำให้คุณต้องพบเจอในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ไม่ว่าจะส่งผลกระทบในด้านไหน อาจจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องสุขภาพหรือเรื่องของความรักก็ได้ที่มันจะโดดเด่นเนาะ ทีนี้การดูตัวนี้อดีตชาตินี่น่าก็ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของพวกคุณ เจ้ากรรมนายเวรนะคะ เทวดาประจำตัวของพวกคุณเรียบร้อยนะคะ ถึงจะได้ทำคลิปนี้ออกมาได้เนาะ แล้วก็การดูตัวนี้เนี่ยจะขอดูอดีตชาติหรือที่เป็นภพที่แบบใกล้เคียงกับปัจจุบันของคุณมากที่สุดนะคะ อาจจะเคยเกิดเป็นมนุษย์หรืออาจจะเคยเป็นเทพหรือเทวดาก็ได้เช่นกันนะคะ ซึ่งใน สิบสอง ราศีเนี่ยมันจะมีวิบากกรรมที่วนเวียนกันอยู่ บางทีก็เคยเกิดอยู่ในยุคของคน เอ่อ กษัตริย์ของพระองค์นี้ หรืออาจจะเคยเป็น ซึ่งตัวของพิจิกอ่ะนี่น่ารู้สึกว่าคุณเคยเกิดอยู่ในหลายๆช่วงยุค คุณเคยเกิดเป็นครุฑ คุณเคยเกิด เอ่อ ในยุคสมัยของพระแม่กวนอิมนะคะ อาจจะเคยเป็น บริวารสาวกของท่าน แล้วก็เคยเกิดอยู่ในช่วงยุคของ พระนเรศวรมหาราช เคยเกิดเป็นพญานาค อืม ซึ่งหลาย หลายภพหลายชาติคนเรามันเกิดเป็น เป็นได้ทุกรูปแบบนะคะ เพราะฉะนั้นก็ฟังแบบเป็นแนวทางในการดำรงชีวิตก็พอเนาะ อ่ะ โอเค ขอแนะนำตัวเองนะคะ ถ้าใครอยากจะรู้ว่านีน่าเป็นใครมาจากไหนก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ นีน่าทาโร่ออนไลน์ ดอท คอม ได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าสนใจอยากจะดูดวงแบบ เอ่อ แบบพิเศษนะคะ แบบส่วนตัวคือ แอด นีน่า ทาโร่มาได้เช่นเดิมนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู เอ่อ ชาติปัจจุบันนี้ก่อนเนาะ ก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ขอดู เอ่อ สิบใบ สิบใบนะคะ ใบแรกนะคะ The Star อืม ห้าเหรียญนะคะ ห้าเหรียญ สี่ถ้วย อืม แปด แปดเหรียญ อืม อ่า ราชินีถือเหรียญนะคะ แปดเหรียญ ราชินีถือเหรียญนะคะ The Tower นะคะ เก้าดาบ อ่า คิงถือดาบ เจ็ดถ้วย แล้วก็ แปดถ้วย อืม นะคะ ปีหกหก เอา เอา เอาอดีตชาติก่อนละกันเนาะ ค่อยย้อนกลับมาดูปีหกหกเป็นยังไงนะคะ ภาพแบบโดยรวมนะ อดีตชาติซึ่งเป็นชาติภพที่เด่นชัดมากที่สุดของเป็นของการเป็นมนุษย์ คุณเคยเกิดอยู่ในช่วงยุคของพระนเรศวรมหาราช นะคะ ซึ่งใครๆก็ตามใน สิบสอง ราศีอาจจะเคยเกิดอยู่ในช่วงยุคของพระนเรศวรด้วย เอ่อ พระนเรศวรได้เช่นกัน แล้วกระทั่งคุณเองก็คือหนึ่งในนั้นของ สิบสอง ราศีด้วยเช่นกัน นะคะ เกิดเป็น เอ่อ เดี๋ยวนะ อะไรติดปาก เกิดเป็นใคร คุณเคยเกิดเป็นผู้ชาย แล้วก็ มียศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งที่ สูงมาก อืม สูงมาก รวยมาก ทรัพย์สินเงินทอง อำนาจวาสนาเยอะมาก มีที่ดินที่นาหลายร้อยไร่หลายแปลง คือเรียกได้ว่า รวยตั้งแต่รุ่นยุคคุณพ่อ คุณพ่อคุณแม่ น่าจะเป็นเชื้อเจ้าเชื้อวงอะไรประมาณนี้เนาะ หรือรับใช้ เสด็จท่าน รับใช้เสด็จท่าน ก่อนที่จะมาเป็นยุคของพระนเรศวร ก็จะเป็นรุ่นของคุณพ่อ ดูแบบเหมือนว่าพ่อก็บุกเบิก แม่ก็บุกเบิก มีที่นาที่ไร่ คือแบบ เป็นร้อยๆแปลงอะ รวยมาก คุณรวยมากจริงๆ แล้วก็ คุณเป็นคนที่ นี่น่ารู้สึกว่า คุณเป็นคนที่ คือ นิสัยอะเป็นคนที่พูดตรง ตรง แรง มีอุดมการณ์ มีความจริงจังการใช้ชีวิตมากๆนะคะ เป็นคนที่ยอมหักแต่ไม่ยอมงอให้ใคร ยอมหักได้แต่จะไม่ยอมงอให้ใคร บางครั้งจะพูดน้อย แต่ถ้าได้พูดอาจจะตรงแล้วก็แรง มันจะเป็นแบบนี้ คุณ คุณจะ คุณจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ มีคนที่เขาดูเกรงกลัวอำนาจบารมีของคุณด้วยเช่นกัน แต่คุณจะเหนื่อยมากอย่างหนึ่งก็คือเรื่องงาน และก็เรื่องของความรัก เรื่องของการเงินคุณไม่ได้เหนื่อยเลย เงินคุณทรัพย์สมบัติคุณมันมีล้น เขาเรียก เขาเรียกว่านะ แบบมรดกสมบัติของคุณมันเยอะมาก แต่คุณจะเหนื่อยตรงที่ว่าเรื่องของบริวาร แล้วก็ เอ้ย ไม่ใช่ คุณจะเหนื่อยตรงที่เรื่องของความรัก แล้วก็เรื่องของคำว่างาน งานเหนื่อยยังไง คือนี่น่ารู้สึกว่าคุณน่ะ ทำงาน คือด้วยความแบบคนตรงอะเนาะ คิดอะไรก็คือพูดออกไปแบบตรงๆ ไม่ได้นึกถึงความรู้สึกของคนอื่น คุณจะตรงมากๆ ทีเนี้ย พอเวลาทำงานกับคนอื่นมันก็จะดูแบบทำงานยาก พอทำงานยาก มันก็แต่ทั้งทั้งที่แบบว่าใจเราเป็นคนที่ขยัน เป็นคนที่ รับผิดชอบ แต่พอเวลาที่เราอยู่กับคนหมู่มาก เราตรงคำพูดตรง มันก็จะทำให้คนแบบมี มีคนเกลียด มีคนชัง ไม่ค่อยชอบขี้หน้านู่นนี่นั่น คุณจะเป็นแบบนี้ นะคะ จนมาวันหนึ่งคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยกับการทำงานที่คุณทุ่มเทไป แล้วกลับมานั่งทบทวนว่า เอ้า ฉันทำเพราะอะไร ฉันทำเพื่ออะไร มันหนักไป แล้วมันไม่มีคนเห็นความดีความชอบของเราเลยนะคะ เหมือนคุณก็แบบ เขาเรียกว่าทะเลนถลายไปช่วงระยะหนึ่งนะคะ ทะเลนถลายไปช่วงระยะหนึ่ง แต่พอช่วงที่อายุประมาณสักจะเข้าสี่สิบ เหมือนคุณจะเริ่มคิดได้ว่า เฮ้ย ต้องกลับมา เอ่อ เขาเรียกว่านะต้องกลับมา ทำตัวให้มันดีอีกครั้งหนึ่ง เหมือนนึกได้คิดได้ ทีเนี้ยมันเป็นในในรูปแบบในรูปแบบใหม่ของคุณในเวอร์ชั่นที่แบบว่า คุณดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น พูดน้อยลง และคุณก็มีความรับผิดชอบในเรื่องของการทำงานมากขึ้น และคุณก็เป็นคนที่มองการไกลในเรื่องของการทำงานมากขึ้น มีความคิดสร้างสรรค์อยากทำอันนั้นอยากทำอันนี้อยากให้มันประสบความสำเร็จ คุณจะติดตรงที่คือกรรมเรื่องของงานนี่แหละ คือด้วยความที่เราตรงเกินไป พูดตรงจริงๆจนเกินไป มันเลยทำให้คนที่อยู่รอบข้างเขารับยอมรับคำพูดเราไม่ได้ แต่นี่น่าเข้าใจว่าคนที่จริงใจและพูดตรงๆอ่ะดี ดีกว่าคนที่พูดอ้อมๆ อ้อมๆแต่ ไม่จริงจัง ไม่จริงใจ อันเนี้ยไม่น่าคบ <laughs> อะไรประมาณเนี้ย คือนี่น่านี่น่าชอบคนที่พูดตรงๆไปเลยอะไรประมาณนี้ ตรงๆเป๊ะๆไปเลยชัดๆไปเลยว่าใช่ไม่ใช่อะไรประมาณนี้ไม่ต้องอ้อมอะไรเงี้ย คุณจะเป็นแบบนั้นแหละ แล้วทีนี้มันแค่อยู่ในช่วงวิที่แบบว่าเหมือนเรานึกได้คิดขึ้นได้อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยแบบเหมือนกลับมานั่งทบทวนตัวเองใหม่กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น คือก็ เหมือนพลิกฟื้นตัวเองขึ้นมานะคะ แต่ถามว่ายังมีคนที่จริงใจกับคุณด้วยไหมก็ยังมันก็มีอ่ะ มีคนที่จริงใจด้วยแหละ แต่ว่ามันก็จะมีคนที่แบบว่าเป็นเหมือนอริเราอ่ะ เหมือนอริเรา เหมือนคู่อริที่ไม่ชอบ คนที่เคยเกลียดอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังคงเป็นอริอยู่เหมือนเดิม ก็ช่างมันอะไรประมาณนี้อ่ะ เหมือนเราไม่สนใจนะคะ แม้ทางเรื่องของความรัก คือมองว่าชาติที่ผ่านมา คุณไร้คู่นะ ไร้คู่ คุณมีตัวเลือกเยอะนะ เข้ามาเสนอ เข้ามาเสนอตัวที่จะใช้ชีวิตกับคุณ คือน่ารู้สึกว่ามีแบบเรียงเป็นแถวเลย เจ็ดแปดคนขึ้นไปด้วยซ้ำ เพราะอะไร เพราะว่าหนึ่ง คุณหน้าตาดีมาก ดูดีมาก หน้าตาดีมาก แล้วก็รวย แล้วก็มีอำนาจวาสนา มันก็ย่อมแน่นอนที่จะมีผู้หญิงเข้าแถวเรียงคิว ที่จะมาเป็นคู่ครองกับคุณ แต่จะมีสักกี่คนแล้วที่เขาอ่ะจะรับความเป็นคุณได้ ที่จะอยู่กับคุณได้นานๆ แต่คนเหล่านี้ ไม่ได้อยู่กับคุณเลยสักคน คือน่ารู้สึกว่าคุณแทบจะไม่อยากเลือกใครเลย คุณดูเหมือนจะมีคนที่อยู่ในความคิดของคุณอยู่แล้ว เหมือนคนที่เคยมีอดีตกับคุณอยู่แล้ว เหมือนคุณรออดีตเก่าของคุณ อยากเริ่มต้นใหม่กับชีวิตอดีตเก่าของคุณ กับคน กับคนที่เคยแบบ กับคนที่เคยผิดพลาดไป กับคนที่เคยแบบไม่สมหวัง คุณพยายามที่จะเปิดตัวเลือกใหม่ๆนะ แต่มันก็ไม่มีเข้ามาสักที ดวงคุณ มัน คือถ้าถามว่าเฮ้ยตำแหน่งสูงขนาดเนี้ย มีเมียพระราชทานไหมในอดีตในอดีตชาติ นีน่ารู้สึกว่ามี ท่านจะพระราชทานให้กับคุณ แต่คุณก็เหมือนกับแบบ เหมือนคุณเหมือนเหมือนคุณรู้สึกว่ามันแบบคุมถุงชนมันยัดเยียดคุณไม่เอา มันก็เลยกลายเป็นว่าดวงของคุณเป็นดวงโสดมาตั้งแต่ชาติที่ชาติก่อนที่ผ่านมา ไม่ได้สมหวังความรักกับใครเลย แต่จะมีคนเรียงแถวเข้ามานะ แต่คุณจะไม่เอาใครเลย อันนี้คืออดีตชาติของคุณ ถ้าถามถึงว่าเคยแบบผิดศีลชู้สาวไหม ไม่มีนะคะ ไม่มี ลักเล็กขโมยน้อย หรือว่าฉ้อราษฎร์บังหลวง เออ เออ หรือแบบฉ้อโกงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีเหมือนกันนะคะ ติดกรรมกับพ่อแม่ไหม เท่าที่ดู ไม่ได้ติดกรรมกับพ่อกับแม่ของตัวเองนะคะ ที่อยากมาดูกันซิว่า เอ่อ ขอดูพ่อกับแม่ของคุณในอดีตชาติก่อนละกันเนาะ อืม ซึ่งแต่ละคนเนี่ยคือเขากลับชาติมาเกิดแล้วหรือยังนะคะ คือ อืม มองว่า คุณพ่อคุณแม่ของคุณในชาติภพเนี่ยเขากลับชาติมาเกิดแล้วนะ เป็นผู้หญิง อาจจะเป็นคนในบ้านคนในครอบครัวของคุณก็ได้นะคะ แต่ไม่ใช่พ่อหรือแม่ อาจจะเป็นพี่สาวหรือน้องสาวของคุณก็ได้ แต่เขาเกิดเป็นผู้หญิงกันหมดเลยนะ อาจจะเป็นพี่สาวหรือน้องสาวของคุณก็ได้นะคะ แต่ไม่ใช่พ่อกับแม่ในชาติปัจจุบัน พ่อกับแม่ในอดีตชาติกลับชาติมาเป็นผู้หญิง และก็เป็นอาจจะเป็นพี่สาวหรือน้องสาวของคุณก็ได้ในชาติภพนี้ คุณอาจจะมีเครือญาติเป็นผู้หญิงก็ได้เนาะ อืม ประมาณนี้นะคะ ส่วนผู้หญิงคนรักของคุณนี่น่าไม่เห็นเลย ไม่ติดกรรมกับเขาเลย บางทีเขาอาจจะเกิดมาเป็นมนุษย์กันหมดแล้วแหละ แต่ว่าไม่เห็นติดกรรมกับเขานะคะ ใน ในแบบในอดีตชาตินะคะ ที่เรามาดูกันสิว่าในชาติปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้าง เปิดไพ่แล้วเนาะเมื่อกี้เนาะ ในชาติปัจจุบัน ราศีพิจิก ดวงคุณน่ะเป็นเดอะสตาร์ คุณอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียง มีชื่อเสียงโด่งดังในวงการสักอย่างหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นวงการอะไรก็ตาม คุณจะมีชื่อเสียงโด่งดังมากๆนะคะ เป็นที่รู้จักของใครหลายๆคน แต่ด้วยความที่ คือน่ารู้สึกว่าแบบ ช่วงปีหกหก ถ้าคุณมี บริวารเป็นผู้หญิง เป็นเพศหญิง เขาจะสร้างปัญหาให้กับคุณอึดอัดใจคือเรื่องเงิน เป็นผู้หญิงนะ จะมาสร้างปัญหาให้คุณอึดอัดใจเรื่องเงินบริวาร นะคะ ลองไปคิดดูนะว่าผู้หญิงคนไหนที่เป็นบริวารของเรานั่นแหละค่ะ คือคนที่จะจะมาทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจ จนเครียดจนคุณนอนไม่หลับเพราะเขาด้วย ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณจะมีเกณฑ์ต้องที่ต้องเสียเงิน คุณหาเงินได้ไหม หาเงินเก่งไหม คุณหาเงินได้ คุณขยันนะ คุณขยันที่จะทำงานหาเงินมากๆ แต่ว่าพอคุณได้เงินมาปุ๊บ มันจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณต้องเสียเงินตลอดเลย เออ เข้ามือซ้ายออกมือขวา เข้ามือซ้ายออกมือขวาแบบนี้ค่ะ สมมติว่าวันนี้หาได้ แปดพัน ออกละ ห้าพัน เหลือ สามพัน อยู่แบบนี้ มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่า เหมือนต้องลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างหนึ่ง อ่ะ ลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เมื่อก่อนมันมีโอกาสดีเข้ามาในชีวิตฉันไม่เคยไขว่คว้าเลย แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้ว ไม่เอา ไม่ ไม่ ไม่ไหวแล้วแบบเนี้ย เมื่อไหร่ที่มีโอกาสมาปุ๊บ คุณจะไขว่คว้าโอกาสนั้นเอาไว้ทันที และตอนนี้คือในสมองคุณมันมีไอเดียเยอะมาก อดีตชาติคุณก็เป็นคนที่มีไอเดียเยอะเหมือนกันนะ พอมาชาตินี้คุณก็มีไอเดียสมองเยอะ ทำไอ้นู่นทำไอ้นี่เหมือนคุณรอ เหมือนคุณ เหมือนคุณ list รายชื่อเอาไว้รายการเอาไว้แล้วว่าจะทำอันเนี้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเป็น step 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 เอาไว้แล้ว แล้วก็อยากจะทำ ช่วงเวลานี้ปีนี้หกหกดูคุณเหนื่อยกับเหตุการณ์บางอย่าง คุณพยายามที่จะหนีความวุ่นวายปลีกวิเวก อยู่คนเดียวเงียบๆแบบสันโดษ ที่ผ่านมาชีวิตของคุณดูไม่ค่อยมีความสุขเลย มันเป็นสภาวะที่แบบว่าไม่ค่อยประทับใจกับเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้น มันมักจะมีคนที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ ทำให้คุณเสียความรู้สึกแบบปุบปับแม้กระทั่งเหตุการณ์การทำงานหรืออะไรหลายๆอย่าง คุณจะเคยเจอเหตุการณ์ที่แบบว่า เฮ้ย อะไรวะ แบบอยู่ๆก็เหมือนโดนฟ้าผ่าลงมากลางกลางอกกลางใจเราอะไรประมาณเนี้ย มันเป็นความรู้สึกที่แย่ คุณเคยเจอเหตุการณ์แบบนั้นแล้วนะคะ แต่พอมาปีนี้คุณพยายามที่จะหลีกหนีความวุ่นวาย ปลีกวิเวก เนาะ หนีจากสถานการณ์ร้ายๆนะคะ หลายๆอย่าง มันจะค่อยๆดี ค่อยๆคลี่คลายนั่นเอง ถ้าพูดเรื่องของเอ่อของสุขภาพบ้าง สุขภาพเนี่ยช่วงเนี้ยเป็นอาการร้อนใน นอนไม่ค่อยหลับ กระดูกสันหลัง สายตาก็ไม่ค่อยดีนะคะ ช่วงนี้นะ แล้วก็บางทีอาจจะแบบบางคนอาจจะเป็นแผลที่ตานะคะ แล้วก็มีการเจ็บหัวเข่า มีการปวดฟันอยู่เรื่อยๆ เคืองฟัน ปวดฟันประมาณนี้นะคะ อืม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณรอโอกาส รอจังหวะในเรื่องของคำว่างาน คุณมีโปรเจกต์บางอย่างที่จะทำในอนาคต หรือปีนี้ก็ได้ คุณอาจจะมีโปรเจกต์ เอ่อ ไม่ใช่เปนะ มีโปรเจกต์ใหญ่บางอย่างที่รอคุณอยู่ตรงข้างหน้า อืม และคุณก็ทำออกมาได้ดีนะคะ ประสบความสำเร็จ ซึ่งนี่น่ารู้สึกว่าเจ้ากรรมนายเวรของคุณเขาน่าจะเปิดทางให้คุณอยู่ด้วย แล้วก็ที่สำคัญ คุณมีบรรพบุรุษของคุณคอยคุ้มครองคุณอยู่ ช่วยเหลือคุณอุปถัมภ์คุณในเรื่องของการทำงาน เพราะฉะนั้นคุณอย่าท้อนะ คือ เอ่อ เขาเรียกว่านะ เขาเรียกว่าบรรพบุรุษของคุณอะ คุณพ่อ คุณ อาจจะเป็นอะไรนะ คุณตา คุณยาย คุณทวด บรรพบุรุษของคุณอะ เหมือนเขาคอยโอบอุ้มคุณเอาไว้อยู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยที่จะประทานพรหรืออวยพรให้กับคุณอยู่ในตอนนี้นะคะ ให้คุณประสบความสำเร็จ คุณก็พยายามหลีกหนีความวุ่นวายในช่วง ช่วงนี้ ช่วงนี้เลยนะ เออ อะไรที่มันวุ่นวายอยู่หนีไปเลย แบบหนีไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ คือไม่ต้องมาพบเจอกับคนที่ ที่ไร้สาระน่ะ เออ เนาะ ที่ทำให้ใจของคุณมันแย่ประมาณนั้นนะคะ นี่นะก็แนะนำประมาณนี้แล้วกันเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเนาะในเรื่องของวิธีการไหว้นะคะ ว่าจะต้องไหว้แบบไหนยังไงนะ อืม การไหว้เนี่ยก็จะเป็นการไหว้ที่ เอ่อ หนึ่ง อาจจะเห็นผลลัพธ์กับบางคน หรือไม่เห็นผลลัพธ์กับบางคน การที่ไม่เห็นผลลัพธ์กับบางคน หนึ่ง ต้องหันกลับมาดูว่าคุณมีศีลห้าครบไหมนะคะ สอง คุณใช้ชีวิตยังไง นะคะ คุณผิดศีลบ้างหรือเปล่า ถ้าคุณยังศีลห้ายังไม่ครบ นั่นหมายความว่าคุณไหว้ขอก็จะยาก นะคะ ตามหลักแล้ว ถ้าจะให้แนะนำคือน่าแนะนำว่า คุณไม่ได้ใช้แค่ศีลห้าในการประคองชีวิตอย่างเดียว นีน่าขอแนะนำให้คุณใช้ หลักนี้ ซึ่งนีน่าจะใช้หลักนี้เป็นประจำในการดำรงชีวิต พอตัวเองจะรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย โกรธ โมโห อะไรเงี้ย คือพูดแบบ บางทีพูดจาแบบ เอ่อ ไม่เข้าหูคนอื่น อ่ะ อาจจะมีบ้างแบบเผลอไปว่าเขาคนนู้นคนนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออ อันเนี้ยเราพอถ้าเราหันไปเห็นปุ๊บ เรามีสติปั๊บ มันจะทำให้เรากลับดึงกลับมาหาตัวเองมีสติมากขึ้นไม่ประมาท นั่นก็คือหลักที่นีน่าใช้อยู่ทุกวันในตอนนี้นะคะ คือหลักของทศพิธราชธรรมของรัชกาลที่เก้า นีน่าไม่ได้รักษาแค่ศีลห้าข้อ แต่ใช้หลักทศพิธราชธรรมของในหลวงด้วย เอามาประคองชีวิตของตัวเองนะคะ ก็คือมีคำว่าทานศีลบริจาค เอ่อ นีน่า นีน่าปริ้น ปริ้นข้อความเนี้ยติดบนไวท์บอร์ด ผนังของห้องของที่ทำงานเลย แล้วก็ติดเอาไว้เลยให้แบบให้ตัวเองเตือนเตือนสติเตือนใจตัวเองตลอดเวลาเลยว่า คือฉันต้องทำสิบข้อนี้ให้ได้ นะคะ คือการให้ ประพฤติเรียบร้อย มีความเสียสละความสุขของตัวเองส่วนตัวเนาะ เสียสละส่วนความสุขส่วนตน อันนี้นีน่าแชร์ให้ฟังนะ มีความซื่อสัตย์สุจริต เราซื่อสัตย์อยู่แล้ว เราไม่โกงใครอยู่แล้วนะคะ เราจริงจังจริงใจเวลาที่มีลูกศิษย์มาขอคำปรึกษาแนะนำเราให้ความแบบจริงใจเราเราช่วยเต็มที่ เขามีค่าครูให้กับเรา เราก็ช่วยเขาเต็มที่ นี่คือความซื่อสัตย์สุจริต สุภาพอ่อนโยน อ่อนหวานอ่อนน้อมนะคะ ยับยั้งกิเลสของตัวเอง ไม่ให้กิเลสนั้นมาเข้ามาครอบงำเรา กิเลสนี่หมายถึงอย่างเช่น เฮ้ย เราอยากได้เงินจากคนนี้มาก อยากได้อะ พูดง่ายๆคือไม่ได้ เราจะไม่ทำเลย เราจะไม่เอากิเลสเนี่ยมาครอบงำ น่าจะพูดตรงๆไปเลยว่า เฮ้ย คุณดูดวงมาหรือยัง ถ้าคุณดูกับคนอื่นมาแล้ว เว้นหนึ่งเดือนค่อยมาหานีน่าใหม่ ไม่ใช่ว่าเพิ่งดูจากคนอื่นมาแล้วสองสามวันแล้วมาหานีน่า นีน่าจะบอกเลยว่านีน่าไม่รับ ขอให้คุณเว้นก่อนหนึ่งเดือนแล้วคุณค่อยมา น่าจะพูดแบบนี้กับทุกคน เนี่ย นี่คือการยับยั้งกิเลสของตัวเอง ไม่ให้มันครอบงำ คุณลองทำดูนะคะ พิจิกนะ สองก็คือความไม่โกรธ ความไม่โกรธเนี่ยถามว่าทุกคนมี มีไหม มีหมดทุกคนแหละ นะคะ นีน่าเองก็โกรธเหมือนกัน แต่ว่ายับยั้งได้ไหม คือ เอ่อบางทีกดแล้วปุ๊บก็อ่ะหายละจบลืมละลืมแล้วว่ากดอะไรใครไปลืมแล้วอะไรเงี้ยไม่เบียดเบียนผู้อื่นไม่เบียดเบียนเลย นีน่าไม่เบียดเบียนใครใช้ความอดทนในการทำงานอดทนมากวันไหนที่ตัวเองไม่สบายป่วยหนักแต่ว่ามันมีคิวยาวตั้งแต่เช้ายันค่ำและเราไม่อยากเลื่อนคิว นีน่าก็จะพยายามกินยาเอาไว้ กินยา กินยากินแบงกินสปอนเซอร์กินทุกอย่างที่มันคือบำรุงร่างกายแล้วก็มานั่งทำงาน แล้วก็ดูดวงดูดวงทั้งๆที่ตัวเองแบบเฮ้ยปวดหัวมากไมเกรนขึ้นนู่นนี่นั่น ตาบวมบ้างอักเสบบ้างอะไรเงี้ยก็กินยากินยาไว้แล้วก็แบบดูดวงนี่คือความอดทนของนีน่านีน่าไม่เคยบอกว่าโอ้เหนื่อยละวันนี้ไม่อยากทำ เออวันนี้เลื่อนคิวให้หน่อยเงี้ยไม่มี จะไม่เคยเลื่อนคิวลูกศิษย์นอกจากว่าวันนั้นเป็นรอบเดือนจริงๆเพราะน่าจะไม่ดูดวงให้กับใครตอนเป็นรอบเดือนอยู่แล้วทุกคนรู้อยู่แล้วสองก็คือสุดท้ายก็คือ การที่ไม่ประพฤติผิดในธรรม ถ้าคุณใช้หลักสิบข้อนี้ได้ในการดำรงชีวิตคุณจะมีความสุขมากๆแล้วสิ่งที่คุณขอบนบานศาลกล่าวเอาไว้ที่ไหนก็ตามที่คุณไปบนเอาไว้คุณจะประสบความสำเร็จทุกครั้ง จริงๆนะคะจริงๆเพราะว่านี่น่าใช้หลักนี้มาแล้วแล้วก็ประสบความสำเร็จมาแล้วนะคะศีลห้าข้อก็ทำได้แล้วไม่ได้ผิดศีลกับใครเลยเออ เนาะใครที่แม้กระทั่งอันนี้แชร์ให้ฟังเหมือนกันเนาะ ลูกศิษย์บางคน จองคิวดูดวง แล้วบอกว่าขอเลื่อนก็ให้เลื่อน บอกว่ายกเลิกไม่อยากดูก็โอนเงินคืนให้ไม่ได้บอกว่าจะเก็บริบเงินหักเงินไม่มีนีน่าไม่เคยทำเพราะนีน่าสุจริตทุกครั้งนะคะเออ แม้กระทั่งภาษีภาษีรายได้ก็จ่ายทุกปีทุกปีเออนะคะเพราะฉะนั้นจะไม่โกงใครถ้าคุณทำแบบนี้ได้คุณก็จะ ประสบความสำเร็จในชีวิตเหมือนกันลองดูนะไม่ยากเลยสิบข้อนี้นะคะ อ่ะ โดดเด่นเรื่องไหน เงินและก็งานความรัก คือบางทีพิจิกก็อยากได้ความรักอะเนาะอยากมีคู่ชีวิตกับเขาบ้าง แต่ดูเหมือนพิจิกอะจะชอบสวดมนต์ไหว้พระด้วยนะ เหมือนแบบมี บารมีของหลวงพ่อคอยคุ้มครองคุณชอบเข้าวัดเข้าวาทำบุญอะ อืม แล้วท่านให้พรคุณอยู่สองเรื่องคือเรื่องของเงินแล้วก็เรื่องของงานและก็การรักษาศีลห้า เออท่านให้คุณสามข้อนี้นะ สิ่งสิ่งของคุณ อ่ะทีนี้เวลาที่เราไหว้ขอพรเราจะไหว้ใครหนึ่งก็คือบทสวดพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ บทสวดธรรมดาทั่วๆไป นะคะสองก็คือเปิดบทสวดสรรเสริญ พระนเรศวรมหาราช นะคะเพราะนี่น่าเห็นยุคของคุณคือยุคของพระนเรศวรนะคะ อืมแล้วก็ตามด้วยบทของ อาจจะเป็นไม่ใช่ตามสิเอ่อบทของพระพุทธธรรมพระสงฆ์ก่อนแล้วก็ตามอ่าแล้วก็ตามด้วยของ อ่าอะไรนะองค์เนี่ยคือ พระแม่กวนอิม เอาพระแม่กวนอิมขึ้นก่อนนะคะเห็นพระแม่กวนอิมอยู่ด้วยแล้วก็ตามด้วยของพระนเรศนะคะเพราะว่านี่น่าเห็นเป็นยุคของพระนเรศนะ อืม อาจจะพูดเยอะนะในคลิปนี้เพราะว่าอยากให้ราศีพิจิกอ่ะเขาได้บุญกุศลจริงเพราะว่าบุญของคุณมัน คุณเป็นคนที่มีบุญเก่ามาเยอะอยู่แล้วอะแล้วก็อยากให้คุณสะสมบุญใหม่ของคุณในชาตินี้เอาไว้เยอะๆด้วยเช่นกันนะคะเพราะ จริงๆคุณเองก็เป็นคนที่ทำบุญอยู่แล้วเป็นประจำชอบทำบุญลงทานไปสวดมนต์นั่งสมาธิแบบนี้ใช่ไหมล่ะเออก็มันอย่างน้อยๆก็แบบทำให้ดันพลังบุญคุณแบบสูงขึ้นเนาะ อ่ะ ไหว้ทุกวันที่เท่าไหร่ ไหว้ทุกวันที่ห้าตอนตีหนึ่ง ทุกวันที่ห้าตอนตีหนึ่งของทุกๆเดือน นั่นหมายถึงตีหนึ่งก็คือหมายถึงหลังเที่ยงคืน ของวันที่สี่ใช่ไหมวันที่สี่ปุ๊บเที่ยงคืนปั๊บมันก็จะเป็นตีหนึ่งปุ๊บก็จะหมายถึงว่ามันจะเป็นเช้ารุ่งใหม่ของวันที่ห้านั่นเองนะคะบางคนสงสัยตรงนี้มากๆเนาะ อ่ะ จากนั้น เอ่อเตรียมอะไรบ้างนะคะธูปสามดอกนะคะเทียนสองเล่มนะคะ อืม น้ำเปล่าหนึ่งขวดนะคะแล้วก็เงิน เดี๋ยวนะ เอ่อ เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามหนึ่งร้อยสามสิบบาท นะคะเงินเหรียญหนึ่งร้อยสามสิบบาทหรือจะเอาเป็นเงินเหรียญหรือเงินแบงก์ก็รวมๆกันก็ได้ไม่เป็นไรหนึ่งร้อย สามสิบบาท นะคะ แล้วก็ นมสักกล่องก็ได้แล้วแต่จะเอากี่อย่างก็ได้ผลไม้มงคลกี่ชนิดก็ได้นะคะ อืมดอกไม้สีเหลืองนะคะกี่ดอกก็ได้แล้วแต่ของคุณเลยนะคะคุณก็เตรียมของไว้ประมาณนี้นะคะ เอ่อมีข้าวสารอีกหนึ่งถุง ข้าวสารเนี่ยก็คือถุงเล็กๆก็ได้ที่เรามัดให้มันเต็มถุงเลยนะถ้าถุงมันใหญ่ สมมติว่าถุงใหญ่ขนาดนี้แล้วคุณใส่เอาข้าวใส่แค่ครึ่งเดียวไม่ได้นะ คุณเวลาคุณถุงใหญ่ปุ๊บคุณต้องเอาให้มันเต็มถุงมัดปากถุงให้มันแบบมัดแทบไม่ได้เลยนั่นแหละดีเต็มๆนะยิ่งดีถ้าคุณให้น้อยๆอ่ะไม่ได้ <laughs> คือเราต้องแสดงถึงความ ตั้งใจจริงๆนั่นแหละนะคะความปราณีต นะคะเตรียมของไหว้ประมาณนี้นะคะเปิดบทสวดนะคะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระแม่กวนอิมแล้วก็องค์พระนเรศจากนั้นคุณก็จุดธูปจุดเทียนตอนตีหนึ่งเลยนะตีหนึ่งเป๊ะคุณต้องอธิษฐานแล้วนะว่าข้าพเจ้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของตัวเองแล้วก็บอกว่าของงดทานเนื้อสัตว์ใหญ่โคกระบือยกบุญนี้ให้กับ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ยกบุญนี้ให้กับพระแม่กวนอิมยกบุญให้กับพระนเรศวรยกบุญให้กับบิดามารดาของข้าพเจ้า อืม นะคะ จากนั้นก็ บอกว่าขอขมาอดีตชาติเจ้ากรรมนายเวรที่ข้าพเจ้าเคยอยู่ในยุคของพระนเรศวรมหาราชเคยเกิดเป็นใครนะคะซึ่งการอ่านดวงตรงนี้เนี่ยแบบดูแบบทั่วๆไปนะไม่เจาะจงดวงของใครเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่ของคุณก็ได้นะคะ เพราะว่านี่น่าไม่ได้อ่านดวงส่วนตัวนะคะ ทีนี้พอคุณบอกประมาณนี้แล้วเนาะ ในชีวิตของคุณน่ะจะมีเจ้ากรรมนายเวรเป็นผู้หญิง อาจจะเป็นพี่สาวหรือน้องสาวของคุณก็ได้นะคะที่เกี่ยวข้องคุณเรื่องเงินนะคะถ้าคุณรู้สึกว่ามีคนไหนที่มันเข้าข่ายตรงนี้ก็นั่นหมายความว่านั่นแหละเจ้ากรรมนายเวรของคุณคุณก็นึกถึงหน้าของเขาเอาไว้เลยว่าขอขมากรรม นะคะ จากนั้นก็ รอให้ธูปเทียนมันหมด นะคะแล้วค่อยไปนอนตื่นเช้ามาวันรุ่งขึ้นคุณก็แค่เอาของที่คุณไหว้ลาถวายนะคะแล้วบอกว่าขอขอลาของถวายนี้ไปรับทานเพื่อเป็นสิริมงคลน้ำคุณก็ดื่มเองก็ได้นะคะเงินเงินเนี่ยที่ได้มาคุณก็เอาไปทำบุญบริจาค ได้เลยหรือว่าคุณจะไปซื้อกับข้าวกินก็ได้ผลไม้กินเองนมกินเองได้หมดเลยข้าวในถุงก็เอาไปหุงมากินเองนะคะ แล้วพอเดือนหน้าก็เอาของใหม่มาไหว้นั่นเองดอกไม้คุณไหว้เสร็จคุณก็วางไว้บนหิ้งพระได้เลยนะคะหิ้งเทพก็ได้ถ้ามีองค์พระนเรศอยู่แล้วนะคะปีนี้ก็ลองไหว้ขอท่านดูนะคะท่านจะให้พรคุณอยู่สามเรื่องคือหนึ่งการรักษาศีลห้า สองก็คือเรื่องเงินสามคือเรื่องงานนั่นเองแต่ไม่มีเรื่องความรักนะ <laughs> บางคนอาจจะว่าทำไมไม่ให้ความรักก็ท่านยังไม่ให้อะประมาณนี้เนาะเออนะคะประมาณนี้แหละเนาะโอเคเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็พยายามรักษาศีลห้าแล้วก็ใช้หลักทศพิธราชธรรมนะคะที่น่ากำลังใช้อยู่เช่นกันนะคะเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ